สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ สามสิบ กันยายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เต็ดเที่ยงนี้ขอเสนออะไรยังไงสโคย้ำคำเดิมเดอริกไม่ได้ช่วยให้ผีดีขึ้นเลยนะ โดยพอสโคอดีตกองกลางของแมนยูยังคงดำเนินคำแนวเดิมนะฮะที่ว่ามัชไทเดอริกเป็นแค่กองหลังธรรมดาที่ไม่ได้เข้ามาช่วยเก็บรับของสโมสรให้ดีขึ้นเลย โดยเซนเตอร์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ได้ย้ายจากทางด้านของไบเยิร์นมิวนิกมาอยู่กับทางด้านของปีศาจแดงโดยค่าตัวประมาณ สี่สิบสาม ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ โดยหลังจากได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองในช่วง สอง เกมแรก เจ้าตัวก็ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงตลอด สี่ เกมที่ผ่านมาในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกรวมไปถึงนัดล่าสุดที่แพ้สเปอร์คาบ้านไป ศูนย์ต่อสาม ก็อยู่ในสนามครบ เก้าสิบ นาที สโคได้พูดถึงผลงานของเดริกที่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดบอกได้เลยนะว่าเมื่อคุณดึงผู้เล่นเข้ามาใหม่คุณคาดหวังจากพวกเขาว่าจะเหนือกว่านักเตะที่มีอยู่ในครั้งนี้แล้วมากๆใช่ไหม ผมไม่เห็นว่านักเตะเขาจะมีความแตกต่างมากมายอะไรนัก เดริกเข้ามาเพื่อจะแทนที่แฮร์รี่แม็กไกวร์แต่มันก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันมากมายอะไรเลย เมื่อถูกถามบอกว่าเดริกนั้นเข้ามายกระดับทีมได้ดีกว่าอดีตกัปตันอย่างทางด้านของแฮร์รี่แม็กไกวร์หรือไม่ก็สโคก็ตอบทันทีเลยนะว่าไม่ไม่เลยนะไม่เลยแม้แต่นิดเดียวในครั้งนี้โอ้โหงานนี้นะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปครับรายการสโคยังส่ายหัวเลยเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงบริโอก็บอกชี้มีแค่โอนาน่าที่เชิดหน้าออกจากสนามเพียงแค่คนเดียวโดยกันนี้ทางด้านของบริโอเฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังของแมนยูได้ชี้เลยนะว่ามีแค่องเดรโอนาน่าเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่สามารถที่จะเดินออกสนามแบบภาคภูมิใจหลังทีมโดนสเปอร์บุกถล่มไปถึง ศูนย์ต่อสาม ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันที่ผ่านมาโดยปีศาจแดงเนี่ยเสียประตูตั้งแต่ช่วง สาม นาทีแรกให้กับทางด้านของเบรนแดนจอห์นสันหลังจากที่ทีมยังคงมาเหลือ สิบ คนในช่วงท้ายในครึ่งแรกนะฮะเมื่อทางด้านของเบรโน่ เฟอร์นันเดสมาโดนไล่ออกจากสนามกระทั่งครึ่งหลังก็มาเสีย สอง ประตูให้กับทางด้านของเดยัน คูรูคูรูซฟสกี้นะฮะและก็โดมินิกโซลันสกี้ในขณะนี้โดยการนี้ทางด้านของเฟอร์ดินานด์พูดผ่านทางช่องของ YouTube ของตนเองในเกมที่โอลด์แทฟฟอร์ดบอกว่าก็รู้นะว่าอะไรไหมใครคือคนที่ผมยกย่องและก็ให้กำลังใจเมื่อถึงฤดูกาลที่แล้วโอนาน่ายังไงถ้าไม่มีเขาวันนี้ทีมคงโดนยิงไปแล้ว หกถึงเจ็ด ลูกโอนาน่าทำผลงานได้ดีในฤดูกาลนี้เขาพัฒนาขึ้นเขาเซฟลูกสำคัญได้หลายต่อหลายครั้งเลยนะใช่แล้วมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นอยู่บ้างในครั้งนี้แต่เขาเองก็เป็นสิ่งที่คุณอยากจะเห็นสิ่งที่ผมคาดหวังที่จะได้เห็นโอนาน่าคือสิ่งที่ผมได้เห็นในช่วงซีซั่นนี้เขาคือคนคนเดียวที่สามารถเดินออกจากสนามพร้อมกับรับเครดิตหรือว่าสิ่งดีบางอย่างในครั้งนี้ได้เขาสามารถเดินออกจากความทีมด้วยความภาคภูมิใจเขาไม่ได้ทำแบบนั้นเพราะเขานั่งลงด้วยความเจ็บปวดเขาเสียสามประตูแต่มันก็ไม่ใช่ความผิดของเขาเลยทั้งสามลูกเขาช่วยให้เรายังอยู่ในเกมในครั้งนี้เป็นอย่างมากเลยนะอ่านะผมเป็นแต่ว่างานนี้ริโอนะฮะก็เชิดชูทางด้านของโอนาน่าว่ามีการพัฒนาขึ้นมากโขเลยนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงสโคส่ายหัวผีเล่นเหมือนบอลไม่มีโค้ช โดยกันนี้พอสโคนะผมอดีตกองกลางของแมนยูส่ายหัวกับผลงานของทีมเก่าในเกมที่โดนสเปอร์บุกมาถล่มถึงบ้านไปถึง สามต่อศูนย์ ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยปีศาจแดงทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังในเกมที่โอลด์แทฟฟอร์ดทำให้ทีมแพ้เป็นเกมที่สามแล้วในช่วงซีซั่นนี้หลังผ่านไปเพียงแค่หกเกมเท่านั้นโดยมีเจ็ดแต้มซึ่งทางด้านของสโคไม่อยากจะเชื่อกับฟอร์มย่ำแย่ในเกมที่แพ้ไก่เดือทองที่เล่นกันมั่วซั่วเป็นอย่างมากคุณไม่รู้นะว่าพวกเขาเล่นกันยังไงคุณไม่รู้นะว่าพวกเขาจะเล่นเกมยังไงพวกเขาจะเล่นโต้กลับหรือว่ายืนลึกพวกเขาพยายามที่จะครองบอลในเกมเราก็ไม่รู้พวกเขาดูเหมือนว่ากับทีมที่ไม่มีโค้ชสโคได้กล่าวนะฮะผ่านซูเปอร์สปอร์ตเราเล่นกันมาสองปีนิดๆแล้วและในตอนนี้ทางด้านของจากสัปดาห์แรกที่ทางด้านของอังเก้ปอสเซโกกูเข้ามาคุมทีมเราเองนั้นก็รู้ดีนะว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์กำลังทำอะไรและพวกเขาเองก็ทำกันมาจนถึงทุกวันนี้กับสองปีเราเล่นกับทางด้านของแมนยูมาก็อย่างที่เห็นหรือว่าที่ผมพูดมันเหมือนกับทีมที่เล่นแบบไม่มีโค้ชเลยนะนักเตะดูไร้พลังงานพวกเขาดูเฉื่อยชาพวกเขาดูราวกับว่าฉันไม่รู้ว่าต้องทำอะไรไม่มีความกระตือรือร้นในการเล่นฟุตบอลซึ่งนั่นสามารถจะมาจากทางด้านของทีมที่สนามซ้อมในครั้งนี้เท่านั้นในบางตำแหน่งผู้เล่นก็อยู่ในสนามมันก็แค่ความบ้าคลั่งในบางครั้งเพียงแค่เท่านั้นเองนะ เป็นว่างานนี้นะผมสโคก็ยังด่าต่อไปไม่หยุดนะฮะเพราะว่าเห็นความชิบหายของแมนยูแล้วในขณะนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับแมนยูพบสเปอร์ห้าประเด็นไก่บุกเผาผีร่างเกียมคาบ้านนะโดยแมนยูวอดวายคาบ้านอีกคนจนได้เมื่อโดนสเปอร์บุกมากำชัยถึงโอลด์แทฟฟอร์ดไปถึง สามต่อศูนย์ ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยเจ้าบ้านนั้นต้องอ่าเล่นเพียงแค่สิบคนตลอดครึ่งหลังเนื่องจากว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสโดนไล่ออกในช่วงท้ายครึ่งแรก โดยเริ่มจากที่หนึ่งก่อนคาดการณ์แมนยูหวนพึ่งเจ้าหนูเมนูนะโดยกันนี้แมนยูนะครับผมปรับทัพในแดนกลางด้วยการหันมาส่งคาบี้ไมโนลงเล่นเป็น สิบเอ็ด ตัวจริง แทนที่คริสเตียนอีริกเซนที่ตกเป็นเป้าตัวสำรองขณะที่มานูเอล อูกาสเต้ออกสตาร์ทเกมพรีเมียร์ลีกเป็นนัดแรกนับตั้งแต่ย้ายมาจากทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงพร้อมกันนี้มัชไทเดริกกลับมาจับคู่เป็นเซนเตอร์ฮาฟร่วมกับลิซันโดมาชิเนสเนื่องจากแฮร์รี่แม็กไกวร์มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยขณะซ้อมสำหรับสามหัวหอกก็จะเป็นเทนอาเอริกเทนฮากเนี่ยก็ดรอปอามัดเดียนโรเลือกอาริอาโดกานาโชลงเล่นเป็นตัวจริงเมื่อเทียบจากโผ สิบเอ็ด คนแรกเกมเสมอกับทเวนเต้หนึ่งต่อหนึ่งในศึกยูโรปาลีกโดยที่บราซุสฮอยลุนยังคงนั่งข้างสนามต่อเช่นเดิม ต่อมาข้อที่สองไก่ไร้ทรงเดี้ยงแวนเนอร์รอเสียบต่อ สเปอร์ประสบกับปัญหาปราศจากซงฮึงมินกองหน้ากัปตันทีมซึ่งบาดเจ็บมาจากเกมยูโรปาลีกนัดเฝ้าบ้านสอยคาราคาราบักไป สามต่อศูนย์ เมื่อกลางสัปดาห์แม้ว่าเกมดังกล่าวเนี่ยบราดูดรากูชินกองหลังทีมชาติโรมาเนียจะได้ใบแดงตั้งแต่ช่วงนาทีที่เจ็ดต่อการขาดดาวยิงทีมชาติเกาหลีใต้อังเก้ปอสเซโกกูได้ไก่เดือทองนะฮะส่งจิโมเวนเนอร์ลงบู๊เป็นตัวจริงแทนตามความคาดหมายอย่างไรก็ตามหากเทียบเกมกับพรีเมียร์ลีกนัดก่อนที่จะเปิดรังพิชิตเบรนท์ฟอร์ด สามต่อหนึ่ง ทีมเมืองกรุงหวนกลับมาใช้งานนักเตะตัวหลักกันครบทุกตำแหน่งยกเว้นการขาดของซนรายเดียวในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นจอมาข้อที่สามจอห์นสันตอบแทนความไว้วางใจของเจ้านายโดยกันนี้หลังโดนแฟนสเปอร์โจมตีว่าสกอร์จบได้อย่างเลวร้ายจนต้องปิด ไอ จี หนีแต่ก็ได้รับการปกป้องจากปอสเตโกกูถึงตอนนี้เบรนแดนจอห์นสันตอบแทนกุนซือออสซี่ได้อย่างยอดเยี่ยมกระเทียมดองเสียเหลือเกินเพียงแค่สามนาทีแรกนะฮะที่โอลด์แทฟฟอร์ดจอห์นสันก็ตะบันให้ไก่เดือทองเนี่ยนำหน้าก่อนอย่างรวดเร็ว หนึ่งต่อศูนย์ และก็เป็นประตูนะฮะที่แมนยูนั้นตาข่ายขาดอย่างเร็วที่สุดในเกมพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่แมตช์บู๊กับฟอเรสต์เมื่อเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสาม ขณะเดียวกันประตูของจอห์นสันเป็นสกอร์นำที่เร็วที่สุดของสเปอร์ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สำหรับการบุกมาเยือนโรงละครความฝันนับตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันสิบสอง ในครั้งนี้กันอีกด้วย อีกทั้งเป็นประตูนำเร็วที่สุดของไก่เดือทองในเกมพรีเมียร์ลีกคือ สองจุดสามห้า นาทีนับตั้งแต่นัดบุกไปเยือนวูฟตันวันเดอร์เรอร์เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นจอห์นสันเช่นกันที่คลำเป้าได้จากความร้อนแรงดังกล่าวเท่ากับว่าณขณะนี้จอห์นสันมีชื่อติดสกอร์บอร์ดของสเปอร์ สี่ เกมติดต่อกันแล้วไล่ตั้งแต่แมตช์บุกไปคว่ำโคเวนทรี สองต่อหนึ่ง ในถ้วยคาราบาวคัพรอบ สาม ตามด้วยพรีเมียร์ลีกแมตช์เฝ้าบ้านทุบเบรนท์ฟอร์ด สามต่อหนึ่ง และก็เกมยูโรปาลีกนัดกำราบคาราบักในรัง สามต่อศูนย์ ก่อนที่เจ้าตัวเนี่ยจะแผงฤทธิ์เพิ่มเติมในเกมบุกมาเยือนแมนยูในครั้งนี้ไม่เพียงเท่านั้นโดมินิกโซลันสกี้ที่ซัดเม็ดสามได้ก็ถือว่าเป็นตัวแสบของแมนยูไปแล้วเนื่องจากว่าช่วงที่ยังค้าแข้งอยู่ที่บอร์นมัธช่วงซีซั่นก่อนเขาก็ยิงประตูแมนยูได้ทั้งสองนัดในเกมพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันจอมาข้อที่สี่ปีชงเฟอร์นันเดสโดยนอกจากจะฟอร์มตกสุดกูในช่วงซีซั่นนี้แล้วบรูโน่เฟอร์นันเดสยังทำให้แมนยูตกที่นั่งลำบากหนักขึ้นไปอีกเมื่อยกเท้าสูงปะทะใส่เจมส์เบดิสันซึ่งแม้ว่าจะไม่ได้ทำให้ฝ่ายตรงข้ามบาดเจ็บแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่าต้องโดนไล่ออกในช่วงท้ายครึ่งแรกซึ่งผีแดงตามหลัง หนึ่งต่อศูนย์ อยู่ก่อนแล้วสำหรับซีซั่นนี้กัปตันผีแดงมีผลงานทิ้งขว้างโอกาสทองในการพังประตูมากกว่านักเตะในพรีเมียร์ลีกทุกรายโดยก่อนเกมแพ้สเปอร์คาบ้าน สตาร์ทีมชาติโปรตุเกสก็พยายามจะคลำเป้ามากถึง สิบเจ็ด ครั้ง แต่เช็คบิลไม่ได้เลยจึงทำให้เขายังคงไม่มีชื่อติดสกอร์บอร์ดไม่เพียงแค่เฉพาะเกมลีกเท่านั้น แต่รวมทุกรายการที่เกิดขึ้นในครั้งนี้กันอีกด้วย อย่างไรก็ตามเฟอร์นันเดสเพิ่งได้ใบแดงเป็นครั้งแรกของเขากับปีศาจแดง และก็นับเป็นกัปตันทีมเรดเดวิลรายที่ สี่ ที่โดนไล่ออกในเกมพรีเมียร์ลีกที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด ต่อจากทางด้านของรอยคีนในช่วงเดือนเมษายนปี สองพันหนึ่ง ที่บู๊กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เนวันยาวิดิชในเดือนมีนาคม สองพันสิบสี่ ที่บู๊กับลิเวอร์พูล และก็ในเวนบรูนี่ในช่วงเดือนกันยายนในปี สองพันสิบสี่ ที่บู๊กับเวสต์แฮมในครั้งนั้น และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่หนึ่งครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ